สวัสดีท่านนะครับผมพบกับผมกับ JZRK อีกแล้วนะครับ เอ่อก็มี คนบอกนะครับในชีวิตจริงว่า เฮ้ยเฮ้ยชิบะละ <laughs> เวลาแคสเกมนะครับให้ใส่อารมณ์หน่อยนะครับแบบ ผีมาก็ อะไรประมาณนี้แบบกรี๊ดแตกเออใช่แต่เราไม่เล่นเกมผีนี่ครับเราเล่นเกมแข่งรถอ่ะ ใช่เลยนาย โอเคครับอาจจะได้ยินเสียงแม่บ้างนะครับแต่ ไม่สนนะครับ เออถ้าแม่พูดเยอะๆเดี๋ยวจะไปนั่งแคสเกมในห้องน้ำครับไม่ใช่แล้วโอ้ไปกันเลยครับ วันนี้เออผมก็หัดเล่นเกมนะครับผมจะมาเล่นคลาสสิกแบบ ไอแลนด์กลับด้านเอ้ยเดี๋ยว เออ อ๋ออาจจะเป็นแบบขับถอยหลังปะไม่ใช่ละ โอเคครับไปเลยครับ เปลี่ยนหน้าจอแป๊บเล่นเกมแข่งรถ มาที่ผมอาจหยุดกลางทางนะครับ ว่าอาจจะแบบไปปฏิบัติภารกิจส่วนตัวอย่างเช่น เอ่อห้องน้ำปวดฉี่อะไรแบบนี้แบบเล่นอยู่เอ้ยปวดฉี่อื้ออื้อไม่ใช่ละ โอเคนะครับใส่อารมณ์มากไป มาครับไอแลนด์ครับ ดินแดนน้ำแข็งครับตามเจนมันตามจริงมันเป็นชื่อเกาะใช่ป่ะ เกาะไอแลนด์ มันนั่นมันไอแลนด์คนละไอแลนด์ละไปเถอะครับ รถเรานะครับสามารถใส่ไนโตรได้สูงสุดสาม step นะครับนี่คือ trick ในการ drift นะครับ คือจะได้ไนโตรตลอดไง เนี่ยถ้า drift แบบซ้ายขวาแบบเนี้ย โอ๊ย ไม่น่า drift เล่นเลย โอเคครับช่างมันเถอะ ไม่มีใครว่าเราหรอก มาต่อครับ drift เล่น แต่เราว่าผมค่อยๆเอียงหน้าจอเฮ้ย นี่หมุนอย่างเท่ ครับไปต่อครับตรงนี้ drift ได้ครับ คือเป้าหมายของเกมนี้คือให้เราเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ทำอย่างอื่นให้ได้ครบแบบสามดาวอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยชิปแล้วไงโอ้โห มันหมุนได้นะเมื่อกี้เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง เอาครับมาต่อนะครับกับเกมเดิมนะครับ ก็ไอแลนด์เหมือนว่าจะเป็น map แรกเอ้ย map แรกมันเนวาดานี่ drift ต่อ drift เอา boost นะครับเห็นรถมาเห็นไฟข้างหน้าก็ อือหือ อุ้ยอันดับหกแล้วไม่นะเพื่อนชนเลย นี่ครับการความคู่แข่งคือการชนนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับ เอ้ย drift นั่นไงถ้าไม่ทันผมชนแล้วเนี่ย อันดับสี่แล้ว นี่นี่ทันเวลา โอ้โห ดู minimap ด้านบนได้นะครับ ว่าศัตรูจะมาทางไหน เฮ้ยมัวแต่พูดมาก โอ้โห โดนชนซ้ำนะครับ ก็เก็บไนโตได้แต่ไนโตสีทองผมว่ามันดีสุดแนะนำให้ค่อยๆใส่สอง step นะครับ แต่ผมรีบ ไม่มีใครว่าผมหรอก ใครจะว่าผมได้ละนอกจากตัวผมเองฮะเฮ้ยนี่อุ้ยเฉียดจิ๋วขึ้นด้วยครับ ถ้าไนโตเยอะใส่ระดับสามตรงนี้สามารถหมุนกลางอากาศได้นะครับเป็นไงที่สองแล้วเก่งใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเลยครับเย็ดนี่ชนตูด <laughs> หมันไส้จัดเลย ไนโตนะครับ ระดับที่สามระดับที่สองเป็นสีทอง ระดับแรกจะเป็นอันปกตินะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่นะครับเนี่ยครับ อันปกติเสียฟ้า อันนี้สีทองระดับที่สองระดับที่สามสีม่วงครับ เป็นเกย์อาเบะครับ ไม่ใช่ละเฮ้ยดิบดิบเอ้ยไม่ใช่ลอยเมื่อกี้นี่ครับแมปกลับด้านปกติเส้นชัยจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับเฮ้ยมันจะ finish แล้วอ่ะ แต่ถ้ากลับด้านมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเส้นชัยจะอยู่ตรงนู้นเลยอะไปเรื่อยครับ ยาวไปยาวไปครับ รีบเล่นหน่อยนะ ไม่เอาอ่ะ นั่นไงเฮ้ยไม่ นาย นายต้องแพ้ นี่ เรียบร้อยครับ โดนชนตูด เรียบร้อยครับ เพลงคุ้นๆนะ โอเคครับ เราจะข้ามไปครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับ โอ้โห My hope will never die ครับ เป็นเพลง เอ็ม แอล จี นะครับ เหมือนว่าชื่อ โอ โอ ฮายาโตะนี่มันคุ้นๆนะ มันต้อง เอ็ก เอ็ก No Scope ครับ โอเคครับ ก็อ่า ขอจบการ cast ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรจะถามหรือสงสัยอะไรอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ Facebook เอ้ยไม่ใช่ใต้ description นะครับ ใน YouTube นี่แหละ เออเขาเรียกแสดงความคิดเห็นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย